สวัสดีครับ YouTube และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kuroki กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้จะมาเล่าเรื่องรด.ปี 3 กันนะครับผม แต่ต้องขอบอกก่อนเลยว่า EP นี้อาจจะเป็น EP สุดท้าย แต่อาจจะมีท้ายสุดมากกว่านี้อีกนะครับผม คือก็ต้องขอบคุณทุกการติดตามทุก EP ของรายการซีรีส์รด.เลยนะครับผม ต้องขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบกันนะครับผม แต่ยังไงก็จะตั้งใจพัฒนาให้ดีที่สุดเลยนะครับผม ถึงแม้อาจจะมีบางคลิปที่ผมแบบพูดรวบรัดกับพูดวกวนไป และติดอ่างบ้างในบางทีก็ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ผมตั้งใจจะพัฒนาเลย นะครับผม พัฒนาให้ดีขึ้นนะครับผม เข้าเรื่องกันเลยก็เข้ามาก็เหมือนปกติตอนปี 2นั่นแหละนะครับผม ไม่ต้องไปเทสร่างกายอะไรก็แบบ แค่ไปจ่ายตังค์เฉยๆแบบอยู่ครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับไปที่โรงเรียนใช่ไหมฮะ แล้วก็พอเข้าสัปดาห์ แรกน่าจะเป็นวันแรกที่เริ่มเรียนปี 3มั้ง ก็แบบว่ามีหลักสูตรเพิ่มเข้ามาอีกก็คือเกี่ยวกับปฏิบัติธรรมแล้วก็การทำ CPR ใช่ไหมครับ ซึ่ง เพิ่มเติมอีกหน่อยแล้วกันนะผมก็นอกจาก CPR ปฏิบัติธรรมแล้วก็จะมีทั้งแผนที่ด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับตอนเรียนปฏิบัติธรรมกันก่อนนะครับผม ซึ่งตอนเข้าไปเรียนเนี่ย เหมือนเขาจะให้เรียนรู้เกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนทัศนคติของเด็กที่เกเรทั้งหลายแหล่นะครับผม แล้วก็วิถีชีวิต นั่นแหละครับผมก็ ปรัชญาคำคมของพระผู้เป็นเจ้านั่นแหละครับผม ซึ่ง ก็เข้าไปนั่งสมาธิต้องกำหนดจิตให้แน่วแน่อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ผ่านไปได้ด้วยดีวันวิชานั้นนะครับผม ส่วนเรื่องของการทำ CPR ครับผมแล้วแบบการปั๊มหัวใจ ก็เรียนมานั่นแหละครับผมเหมือนกับเรียนลูกเสือที่ hardcore กว่านั่นเองครับผม ซึ่งการทำ CPR จะไม่ได้ hardcore อะไรมากนะครับผมก็เลย ผ่านแบบสบายๆก็แบบปั๊มหัวใจให้ partner แต่แบบ ห้ามทำแรงไปเดี๋ยวซี่โครงหักอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ห้ามปิดจมูกด้วยไม่งั้นตายอย่างเดียวนะครับผม ซึ่งแค่ผ่านก็สามารถผ่านได้เลยนะครับผม ส่วนการแผนที่นะครับผมก็ อาจจะมีตาราง วัดลมวัดอากาศอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ ไปอยู่ในกลุ่มที่แบบเด็กโรงเรียนอื่นนะเนอะก็เหมือนปลาไหลเข้ากับใครง่าย ก็เลยผ่านไปได้อย่างราบรื่นนะครับผม แล้วก็ พอเข้ามาภาค สอบปฏิบัติหรือสอบภาคทฤษฎีสักอย่างนั่นแหละครับผม อ๋อจำได้แล้วสอบปฏิบัตินะครับผมก็ถ้าเกิดใครผ่านไม่ผ่านเนี่ย ไม่รู้ว่าต้องเข้าทุกคนหรือเปล่า แต่ผมรู้ว่า ถ้าเข้าทุกคนก็คือจะผ่านทุกคนนะครับผม ซึ่งใครที่ไม่มาคือไม่ผ่านนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่ามีแบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับผมที่แบบต้องมาอาทิตย์ถัดไปเพื่อที่จะมาซ่อมอะไรอย่างเงี้ยครับผม ซึ่ง คนที่ผ่านจะมีสิทธิ์ไปเขาชนไก่เลยครับผมแบบไป ภาคสนามอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่ง ประสบการณ์ไปภาคสนามจะมาเล่าใน EP หน้ากันเลยนะครับผมเอ๊ะหรือว่าเล่าในคลิปนี้ดีก็ อาจจะมาเล่าในคลิปนี้ไม่ก็คลิปหน้าแหละคิดไม่ออกเหมือนกันนะครับผมซึ่งพอได้ยินประกาศจบก็จบปี3กันอย่างซึ่งวันนั้นอ่ะจบปี3อย่างรอวันที่จะได้ไปภาคสนามแบบชิลๆเลยนะครับผม ซึ่ง คลิปหน้าอาจจะมาเล่าเขาชนไก่ด้วยนะครับผมซึ่ง งั้นเล่าในคลิปนี้ก็ได้นะครับผม ก็วันแรกที่ไปเขาชนไก่อ่ะวันแรกก็เหมือนได้แบบไปเดินทางไกลอย่างเงี้ยครับผม ส่วนวันที่2ก็จะเป็น เหมือนการกางเต็นท์แบบฝึกใช้ชีวิตในป่าการกางเต็นท์ แล้วก็การต่อสมอบกอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็อาวิชาทำกับข้าวกินเองก็จะแบบเขาจะมีหม้อเขาจะแบบเหมือนมีหม้อสนามที่ไว้ หุงข้าวอะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งวันที่ไปอ่ะเหมือนเข้าเขาชนไก่ไปประมาณ4วัน3คืนนะครับผม แล้วก็ทุกคืนก็นอนได้ตามปกตินะครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม แล้วพอเวลาจะอาบน้ำอ่ะน้ำอย่างเย็นเลยมันเย็นแบบเย็นเจี๊ยบเข้าไปในหัวใจเลยนะครับผม แบบเรียกว่าสะใจเลยแล้วกันในตอนนั้นแล้วก็พอวันที่4เป็นวันที่จะได้กลับกันแล้วนะครับผมก็จะมีเดินเหมือนแบบเดินสวนสนามนั่นแหละครับผม อ๋อแต่ขอเล่าวันที่3ก่อนนะครับผมวันที่3มันจะมีแบบเข้าตีตั้งรับอีกด้วยครับผมแบบก็คือแบบถ้าเข้าตีผมตอนผมอยู่เข้าตีอ่ะผมก็ต้องมีแบบมีหมอบมีกิ้งมีคานด้วยนะครับผมซึ่งแบบว่า ผมไม่ทรมานนะครับผมเอาตัวรอดมาได้นะครับผม แล้วก็ตอนฝ่ายตั้งรับอ่ะผมก็แบบอยู่ชิลเลยคนที่เหลือไปตั้งรับกัน แต่ส่วนที่อยู่ชิลก็จะมีผมกับเพื่อนอีกกลุ่มที่ใหญ่กว่านั้นอีกนะครับผม แต่ก็ไม่โดนอะไรนะครับผมแล้วก็พอเข้าวันที่4ซึ่งเป็นวันที่จะได้กลับบ้านแล้วนะครับผมซึ่งวันเช้าก็จะอยู่เหมือนอยู่เดินสวนสนามนั่นแหละครับผมแล้วก็เตรียมของกลับบ้านกันนั่นแหละครับผมแล้วก็ช่วงบ่าย ก็จะแบบ กลับบ้านกันได้เลยอย่างเงี้ยผมแล้วก็จะมีเหมือนมีจ๋าแหละครับผมที่แบบมาโบกมือลาแหละครับผมรอผัดใหม่ที่จะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยผมซึ่งวันนั้นก็จบไปอย่างด้วยดีนะครับผมจบปี3อย่างสมศักดิ์ศรีเลยครับผมก็หลังจากนั้นไม่มีอะไรแล้วโอเคเป็นไงกันบ้างผมสำหรับรด.ปี3นะครับผมซึ่งคลิปหน้า EP ท้ายสุดนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับ เรื่องราวของเขาชนไก่กันนะครับผมที่แบบว่ามันมีประวัติศาสตร์ต่างๆมากมาย ซึ่งจะมาเล่าในคลิปหน้าด้วยครับผมโอเคถ้าใครชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ